โอ้โหเจาะหินแม่ลังครับ พี่น้อง อยู่มุมพอดีอีกนะพี่น้องดูพี่น้อง ซับซับ แตกนะครับแตกนะครับ แตกครับพี่น้องแตกก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายดินซิ่งครับผม สวัสดีตอนเย็นครับผม โอ้ เข้ามุมพอดีครับ บรรยากาศตอนเย็นครับ เจอแม่ลังอีกแล้ว เจอของแข็งนะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังเวียงขึ้นคันก่อนครับพี่น้อง ดูแม่ลังครับพี่น้อง แม่ลังล้วนๆนะครับเนี่ย ไม่มีลูกนะครับมีแต่แม่นะครับนี่ ขึ้นคันรอบโน่นนะครับถึงจะตัด ไส้ออกครับพี่น้อง ถ้าขุดไส้ออกก่อนก็ ดินจะไม่พอขึ้นคันนี่ยุ่งอีกครับพี่น้อง ต้องขึ้นคันให้พอก่อนครับ ขุดสระทอยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็นบางคนขุดไส้ในออกก่อนแล้วก็ ดินทำคันไม่พอนะครับ งานเข้าเลยครับพี่น้อง ต้องขุดมาใส่คันครับ แล้วก็โยนดินครับให้พ้นเราไปนะครับ การขุดสระครับ ต้องโยนดินให้ไปล้ำรถครับ ให้นำหน้ารถไปก่อนครับผม นี่ครับ โยนไปแล้วครับพี่น้องเนี่ย ถ้าเอาเสมอรถนี่ยังไงก็ดิน ไม่ถึง มุมแน่นอนครับ ดินมันจะขาดมุมครับ ถ้าขุดสระถ้าเราจะไม่โยนดินให้ไป ด้านหน้าก่อนครับ ให้หลังล้วนๆนะครับ ไปลงแล้ว